ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะนาคมาแนะนำพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะคะพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะคะมาลง ให้ได้ชมนะคะแล้วก็ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น หนึ่งเหรียญนะคะก็คือของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะก็คือวัดชุมแสงนะคะก็คืออยู่ที่จังหวัดระยองนะคะอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นเหรียญเสมาเจ้าสัวนะคะ เหรียญเสมาเจ้าสัว เนื้อเนี่ยเรียกเป็นสองแบบได้นะคะเนื้อทองทิพย์หรืออีกอีกเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ อทองฝาบาทนะคะ อันนี้ถ้าเป็นเรื่องเนื้อนาคไม่เก่งนะคะนาคก็ถามลุงของนาคนะคะใช่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะลุงของนาคก็บอกว่าเป็นเนื้อนี้นะคะใช่เนื้อทองทิพย์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าทองฝาบาทเนาะ อ่าฉลองอายุเก้าสิบเจ็ดปีนะคะปีสองห้าห้าแปดนะคะรุ่นนี้นะคะอันนี้คือจะเป็นด้านหน้าของเหรียญนะคะ จะเป็นด้านหน้าของเหรียญนะคะก็คือนี่ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นด้านหน้าของเหรียญนะคะ เนื้อเขาสวยมากเลยนะคะรุ่นนี้ใช่ นี่ค่ะเดี๋ยวนะจะหยิบให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ปู่ก็นั่งในท่าขัดสมาธิแล้วด้านล่างนี่ ด้านล่างนี้ก็คือจะเป็นบาร์โค้ดของเหรียญนะคะ บาร์โค้ดของเหรียญแต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะคะ ใช่ บาร์โค้ดของเหรียญก็คือแต่ละเหรียญจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นเอ่ออักขระยันต์นะคะ นี่ค่ะ ปู่ก็นั่งในท่าขัดสมาธินะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังของเหรียญ อันนี้ด้านหลังของเหรียญนะคะ นี่ ด้านหลังของเหรียญ นี่ค่ะ ด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นยันนะคะ แล้วก็จะเขียนเอ่อ อ่าฉลองอายุครบนะคะ ก็คือ เก้าสิบเจ็ด ปีนะคะ ในปี สองห้าห้าแปด นะคะ รุ่นนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ อ่าที่นาคได้มานะคะ แล้วก็หรือเช่าบูชามาเก็บไว้นะคะ อ่ารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็ยังทันหลวงปู่นะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ ยังทันหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะ อ่ารุ่นนี้ก็ ฉลองอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีนะคะ ปี สองห้าห้าแปด เสมาเจ้าสัวนะคะ หลังฉลองอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี สองห้าห้าแปด เนื้อทองทิพย์หรือ ทองฝาบาทนะคะ ใช่ เขาจะเรียกกันได้เป็นสองแบบ คืออันนี้นาคก็ถามจากผู้รู้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเนื้อนี่นาคยังไม่เก่งนะคะ นาคก็ศึกษาอยู่นะคะ ใช่ นี่ค่ะ ท่านใดนะคะ ท่านใดนะคะ สนใจที่จะเช่าบูชานะคะ ราคาน่าจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของนาคนะคะ ก็ เอ่อ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้ อี พี นี้นะคะ อี พี ที่สองสองสองนะคะ อี พี ตองสองนะคะ อี พี นี้นะคะ ใช่ แต่ละรุ่นแต่ละเหรียญนะคะ น่าจะลง อี พี ไม่เหมือนกันนะคะ ใช่ ถ้าจะดูแบบเต็มๆนะคะ ถ้าจะดูแบบเต็มๆก็กดนะคะ กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปตรงหัวมุมขวามือนะคะ กดเข้าไปหัว เอ่อ หัวมุมขวามือนะคะ ใช่ นาคก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ ติดตามและก็ อุดหนุนสินค้าต่างๆที่ร้านนาคนะคะ นาคก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นาคก็สวัสดีนะคะ